ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันอีกแล้วนะครับ คันนี้เป็น Mitsubishi Lancer นะครับ รถบ้านแท้ๆเลยครับคันนี้ พร้อมใช้งานทางไกลได้สบายแน่นอน รถเดิมๆบางๆ ไม่เคยมีประวัติไม่เคยชนหนักครับ รถใช้แก๊สด้วยนะครับ ประหยัดไปเลยนะครับ หมดห่วงเรื่องค่าเดินทางค่าเชื้อเพลิงครับ คันนี้เป็นเครื่อง สี่ จี สิบห้า ครับ เครื่องหัวฉีด หนึ่งจุดห้า น้ำมันล้วนๆครับ สดๆกันเลยครับ ประหยัดน้ำมันสุดๆด้วย ภาษี หกห้า ครับ กุมภาหกห้า เล่มเอกสารชุดโอนครบครบ เกียร์ออโต้นะครับ คันนี้เข้านิ่มนวล เปลี่ยนครบ เปลี่ยนปกติ สภาพสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ หลังคาเรียบๆ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนัก ห้องเครื่องเดิมๆ บอดี้เดิมๆครับ ไม่มีรอยชนหนักครับ ภายในก็ยังสวยครับ พวงมาลัย power ล้อแม็กขอบ สิบห้า ครับ ยางดี ระบบแอร์ดีมากครับ แอร์เย็นฉ่ำ วิทยุติดครบ ช่วงล่างก็ยังดีครับ เลี้ยวสุดไม่ดัง กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบทั้ง สี่ บานนะครับ ใช้งานได้ปกติเลย สีสวยเงางามรอบคันนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยครับ ภายในก็สวย ภายนอกก็สวยครับ คันนี้มีบริการส่งด้วยนะครับ มีการส่งจริงทุกจังหวัดครับ เปิดราคามาที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ตามเบอร์โทรในคลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือจะฟังรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ